สัตว์ป่าทั้งหลาย ก็ช้างนับว่าเป็นสัตว์สงวน สัตว์ที่คุ้มครอง และนำเอามาเป็นสัญลักษณ์ เกี่ยวกับธงชาติไทย ก่อนที่จะเป็นธงไตรรงค์ในปัจจุบันนี้ แสดงว่าช้างสำคัญแหละ ชาวบ้านก็ใช้ช้างลากซุง ระดับพระมหากษัตริย์ก็ใช้ช้างในการออกศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ก็เช่นสงครามยุทธหัตถี โดย พระบาท พระนเรศวรมหาราช เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย กู้ชาติ เป็นอิสรภาพ ครั้งแรก พระนเรศวรกู้ชนะ ช้างก็ยังมาเป็นสัตว์ที่ให้โชคลาภกระทั่งงา ช้างราคาแพงที่งา ก็ถือว่างานี่เป็นมงคลให้โชคลาภทุกส่วนสัตว์ในตัวช้างจัดว่าเป็นมงคลทั้งสิ้น สำนวนที่เกี่ยวกับช้างก็มี เช่นฆ่าช้างเอางา แหมลงทุนฆ่าช้างตัวใหญ่ๆทั้งตัวเพื่อที่จะเอางา แสดงว่าไม่ได้คุ้มเลย แต่ก็ทำเพราะว่าจะเอางา หรือว่าช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดไม่มิด ก็หมายความว่าทำผิด เรื่องที่ผิดนั้นมันใหญ่โต ยังไงเสียก็ปิดไม่ได้หรอก ความมันต้องแพร่งออกไป หรืออีกสำนวนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับช้างก็ดูช้างให้ดูหาง ให้ดูที่หาง ดูหางสวยก็ช้างตัวนั้นต้องสวยอย่างเนี้ย หรือต่อเป็นคำสร้อยจากดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ แต่จะให้แน่ก็ให้ดูถึงแม่ยาย อย่างนี้ก็เป็นสำนวนที่เกี่ยวกับช้าง สรุปแล้ว ช้างมีมงคลกระทั่งตั้งแต่งาจนถึงเท้า เอามาใช้เป็นเรื่องมงคลได้ทั้งหมด